นี่กำลังคอยข้อมูลกำลังนึกว่าจะเอาอะไรนี่กำลังนึกหารือเอางี้เอางี้เอางี้ เราไปลุยเลยนะ ขึ้นเขาลงห้วยกันเลย เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษาน่าสนใจมากเลย ที่ นานๆจะมีเรื่องราวของ พุทธบุตร รูปหนึ่งเนี่ย เป็นตัวแทนของพุทธบุตร จำนวนมาก ตาม ป่าดงพงไพรอะไรต่างๆเหล่านั้น ตามเทือกเขาตามยอดดอย อยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยจะทำที่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สำคัญของโลก อย่างที่นึกไม่ถึงเลยเนี่ย เรื่องราวของธรรมวานในเกี่ยวกับเรื่องการทำถนนเนี่ย มันอยู่ในใจของครูผู้ใหญ่กับพระธรรมจาริก ที่จาริกไปให้เป็นผู้ให้แสงสว่าง ตามดอยดอยต่างๆตามถิ่นทุรกันดารเนี่ย คือท่านให้ความสำคัญว่ามนุษย์ทุกคนในโลกควรจะ มีสิทธิ์ ได้รับแสงสว่างจากความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน ไม่ว่าจะอยู่ป่าดงพงไพรอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพราะนั้นท่านก็อุทิศตนไปตาม เทือกเขาลำเนาไพรอะไรต่างๆเหล่านั้น ซึ่งยากที่จะหา บุคคลใดที่จะมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ได้ เพราะนั้นก็อยู่ในใจครูผู้ใหญ่ตลอด เมื่อคืนนี่หลับหลับตื่นตื่น นึกทั้งคืนว่าเออ ทำอย่างไรนะเราก็ทำอย่างท่านไม่ได้แต่ว่าเราจะมีส่วนแห่งบุญของท่านนะนะ ดูเหมือนว่าท่านเริ่มต้นมายาวนานเนี่ยแต่เรามาเสียบยอดเอา ถนนท่านสร้างมาร้อยกว่ากิโลเหลืออีกสิบกว่ากิโลแค่นั้นเอง นี่นะจ๊ะจะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เราจะได้บุญใหญ่กับท่านเนี่ย นี่ ประตูท่านรอคอยมาเนี่ยนะห้าปีแล้วหาผู้ที่เป็นเจ้าของบุญ และแล้วก็ได้ เออ ห้าปีผ่านไปชื่อประตูธรรมชัยใครผ่านแล้วรวยเออ เดี๋ยวเราจะมีแบบของประตูให้ แต่ทีนี้ยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ว่าท่านให้เข้าใจดีได้หรือเปล่าตรงนี้เลย เราไม่ทราบ ว่า ประตูนี้ปิดเลย หรือเปิดให้เข้าไปสักการะ บูชาอะไรต่างๆ เพราะจะเข้าไปรวยได้นี่นะ จะต้องเข้าไปสร้างทานบารมี ที่อยู่ในนั้นเนี่ย เพราะตรงกลางของพระเจดีย์นี่นะพอเข้าประตูไปแล้วนี่ ต้องให้โอกาสผู้มีบุญทั้งหลาย ได้เข้าไปทำบุญนั้น ในนั้นไปไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ได้เห็นดวงดวงแก้วลูกแก้ว ครูไม่ใหญ่อยากมีลูกแก้ว ลูกขวด <laughs> แล้วก็ตั้งตู้ไว้ นี่ ไปถึงก็ไปสร้างทานบารมีเพราะที่อยู่ตามเทือกเขาลำเนาไพรทั้งหมดคืออดีตคนเคยรวย ทั้งหมดนั่นเลยนั่นแหละที่ถือจอบถือเสียมถืออะไรที่บรรลำพึงว่าโอ้ ให้ไม่มีอะไร อ่าลำบากไม่มีอะไรจะรับประทานเนี่ยข้าวสารไม่มีอะไรต่างๆดังนี้เป็นต้น อดีตคนเคยรวยทั้งสิ้นเลย อดีตคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่เราเรียนเรื่อง case study มาแล้วเนี่ย ว่า ถ้าเราประมาทในการดำเนินชีวิตไม่ศึกษาเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต มีทรัพย์เหมือนไม่มีเนี่ยมีแล้วเนี่ย ตระหนี่หวงแหนทรัพย์ไม่ให้ เมื่อไม่ให้จึงไม่ได้ทรัพย์นั้นเมื่อไม่ได้ก็ยากจน เหนื่อยจ้ะ แล้วก็เนื่องจากคนเป็นคนเคยรวยเนี่ย เพราะนั้นเนี่ย มักจะ มีมานะทิฏฐิ ใครจะไปแนะนำตักเตือนอะไรก็ลำบาก หรือเกิดอติมานะเนี่ย ดูหมิ่นดูแคลนอะไรคนอื่น เพราะนั้นเนี่ย เวลา วิบากกรรมส่งผลเนี่ย ก็จะไปเกิดในถิ่นทุรกันดารที่ไกลๆ ต้องไปอยู่ในสภาวะที่ลำบากลำบน ลำเค็ญ นี่คือความจริงของชีวิตไม่ได้เป็นเรื่องของการ มาซ้ำเติมอะไรนะจ๊ะแต่เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาเอาไว้เพื่อจะได้แก้ไขชีวิตของเรา เพราะตอนนี้แก้ไขได้ บุญเก่ายังมีอยู่ ที่เคยเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาไว้ ส่งผลให้มีพุทธบุตร นี่ จาริกไปเป็นผู้ให้แสงสว่างไปเป็นเนื้อนาบุญ ไปตามดอยต่างๆแล้วโอกาสดีนั้นก็เลยไปถึง แล้วก็มีพุทธบุตรผู้มีบุญท่านหนึ่ง นี่นะจ๊ะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าคุณองค์แรกเลยเป็นชาวอะไรเรียกอะไรปากปากยอ นี่ องค์แรกของโลก แล้วหัวใจท่านยิ่งใหญ่จริงๆเลยเนี่ย ได้ ชวน เอา อดีตคนเคยรวยเนี่ย มาสร้างถนนหนทาง เพราะถนนเนี่ยเป็นทางมาของทุกสิ่ง เออ ความลำเค็ญก็จะหายไป เพราะรถเข้าไปถึงยานพาหนะเข้าไปถึง เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปหาหมอหาพยาบาลหรือหมอพยาบาลก็ไปหา หยูกยาอะไรต่างอาหารเสื้อผ้าโอ้สารพัด เยอะแยะ ที่จะเข้าไปถึงตรงนั้นได้ เรียกว่ามีได้ความสะดวกสบายทุกๆอย่างเลย เคยได้ยินว่าตอนเวียดนามที่กำลังมีศึกสงคราม มีเส้นทางโฮจิมินห์ ท่านโฮจิมินห์ สร้างโดยชาวบ้านนี่แหละ นะ ใช้จอบใช้เสียมสร้าง หลายพันก็ว่าเป็นหมื่นหรือเป็นพันเนี่ย จำตัวเลขนี้ไม่ได้เป็นเส้นทาง ก็ยังสู้กันด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ แต่นี่ก็ โอ้โหทางการไม่ได้เอาอะไรมาเลยนี่เนี่ย หัวใจก็ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ด้วยความรักใน พี่น้องของชาวไทยภูเขา ได้ไปชักชวนกันมาทำถนนอย่างนี้ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ บุญเสียบยอดได้เป็นบุญของเราเออนี่นะจ๊ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันเด็ก เมื่อตัวใหญ่ๆก็ไม่ช่วยกันเดี๋ยวจะเอาตัวเล็กๆช่วย เออ ว่าตัวเล็กๆอย่างเราก็ช่วยได้จ้า
ตัวเล็กๆอย่างเราก็ช่วยได้ เริ่มจากสิ่งใกล้ตัว ถึงตัวเล็กแต่พลังเราเหลือเฟือไม่เชื่อยกแขนดูกล้ามเรามี
สิ่งแวดล้อมที่ดี ขอให้เริ่มที่เรา น้ำใจ เราเพื่อแผ่สิ่งแวดล้อม ฝันสีทองสิ่งแวดล้อมดีๆเริ่มที่เรา สิ่งแวดล้อมดีด้วยน้ำใจเรา โลกนี้เป็นของเราทุกคนดูแลโลกพิทักษ์โลกของเรา
ตัวเล็กๆอย่างเราก็ช่วยได้เริ่มจากสิ่งใกล้ตัว ถึงตัวเล็กแต่พลังเราเหลือเฟือไม่เชื่อยกแขนดูกล้ามเรามี
สิ่งแวดล้อมที่ดี ขอให้เริ่มที่เรา น้ำใจ เราเพื่อแสิ่งแวดล้อม ฝันสีทองสิ่งแวดล้อมดีๆเริ่มที่เรา สิ่งแวดล้อมดีด้วยน้ำใจเรา โลกนี้เป็นของเราทุกคนดูแลโลกพิทักษ์โลกของเรา